ค่ะ มีหลายคนเลยค่ะ ถามคำถามมาเราชอบมากๆ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน วันนี้มาถูกทางแล้วหรือยัง เราจะดูเราจะรู้ได้ยังไงคะโค้ชลูกปัดว่ามาถูกทางแล้ว ฝากไว้สองข้อใหญ่ๆ ข้อแรก มีความสุข เบิกบานกับทุกๆสิ่งที่เราทำหรือยังในชีวิตประจำวันนะคะ ตั้งแต่ตื่นมาเลยค่ะ จะเป็นการงานอาชีพงานอดิเรกสิ่งที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตของเรา สิ่งที่เราทำเรามีความสุขกับมันแล้วหรือยัง ถ้ามีความสุขแล้ว เกินมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ อีกหนึ่งข้อข้อที่สองนะคะ ในวันนี้ค่ะ เมื่อเราเจอสถานการณ์เดิม เรื่องเดิมๆที่มันเคยมีอิทธิพลด้านลบกับเรา อย่างเช่นเจอแบบเนี้ย เราจะผิดหวังเจอแบบนี้เราจะหดหู่อัพเซตมากนะ เราจะรู้สึกท้อแท้ หรือเราจะรู้สึกโกรธ มันจี้ปมนี้ฉันได้ยังไง รู้สึกไม่พอใจ สิ่งที่เราเคยรู้สึกแบบเนี้ยนะ กับเหตุการณ์สถานการณ์แบบเนี้ย แต่พอมาปัจจุบันเนี้ย เราไม่เป็นแบบเนี้ย เมื่อเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราเคยเจอ เราได้มองตนเอง ได้มองย้อนไป เฮ้ย ทำไมเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นแล้ว เราไม่ได้เกลี้ยกล่อมแบบนั้น โมโห เราไม่ได้รู้สึกว่าใครมาจี้ปมเรา เราไม่ได้รู้สึกน้อยใจกับการกระทำแบบเนี้ย ที่เราเคยเจอ เราไม่ได้รู้สึกแบบคิดมาก หรือแบบคาดหวังอะไรแบบนั้นจนเรารู้สึกไม่ดีแล้ว เนี่ยค่ะ สองข้อใหญ่ๆ หากวันนี้เรามองตนเองแล้ว เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ แปลว่าเรามาถูกทางแล้วล่ะค่ะ แล้วทุกอย่างมันสามารถฝึกฝนนะคะ พัฒนาตนเอง ฝึกคิด ฝึกทำ สม่ำเสมอต่อเนื่องมีวินัย แล้วทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดี พลังงานเราก็ดีขึ้นค่ะ เมื่อพลังงานเราดี อะไรมันก็ดี จิตใจเราก็จะดีและแข็งแกร่ง แม้แต่เรื่องอะไรที่เข้ามา มันอาจจะทำให้เราในเวอร์ชั่นเดิมๆ ไม่โอเค แต่เมื่อพลังงานเราดี เราก็จะมองเห็นทุกเรื่องเป็นของขวัญ ทุกเรื่องเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า เราจะมองเห็นข้อดีในสถานการณ์ที่เราเคยรู้สึกว่ามันแย่ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ